ทำตามหาวิทยาวันนี้เราคนเกมเติมตัวได้เองฮู้ฮู้ วันนี้นะคะเราคนเกม แบบนี้ได้เอง ต่อไป ไม่มีอะไรวะ มันมานั่งคือไว้ ทำอะไรกันจันจะบ้าเลยเหรอ วันนั้น เป็นลงน้ำไปเอาไม่ขวดน้ำเหรอ แล้วก็นำมานะ แต่ก็มันได้ เฮ้ย เราไปลงไปน้ำด้วย อยู่น้ำไม่อยู่น้ำไป ลงน้ำ ลงน้ำ เล่นน้ำเล่นน้ำมา เดี๋ยวแล้วให้ใจว่า ทำคืออะไรยังไม่ของเตาของไม่มีเลย เจ้า โอ้ยป้านะเราไม่กินแกงหมูหมูอาหาร หมูอาหารนะเธอนานาจุ เราไม่เยอะ ติ๊ก ติ๊กใจแล้ว แล้วก็มีการ ปั่นท้องหมูอะไรข้าวน้องหมูมาอาหารไม่มีอาหารให้มา น้องหมูน้องหมูมาดึง หูใจน่ากินเลย ไอ้หมูไม่ให้เข้าบ้าน ทุกคนหนานะ ทุกคนใจเย็นนะจ้า อะไรไม่มีไหม ไม่จำพ่อแม่อาหาร ไม่ให้อาหารไม่ให้อาหาร ทำอะไรไป ไปอะไร แก้ไปนะ หวยมีคือคนไหนไหนรักทุกคน ชน อะไรนะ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 ก็จะ เอ๊ะอาหารไม่มีหมู อาหารไก่เหรอ ไก่ทุกคนไก่ไก่ อะไรไม้ไม่มีเลย กินไก่มาม่า กินน้ำไก่ ไก่ไหนอะไก่สองตัว ไก่สองตัวนะ แม่แม่แม่ ไก่มีมาทวนเลย แต่ไม่มีหนวดจริง หนวดเอาไปด้วย แต่ประกาศนะ เล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ ไก่ไหนอะไก่เนินอะแพ้รู้จะแพ้นะเฮ้ย มันทำอะไร เห็นแพ้ไม่พูดไม่ชินเลย เห็นตลก ไก่ไก่ ไก่ย่างกัน สวย อันท่าเนี่ย ไก่เยอะมากข้างกินหัวเลย ท่านหัว นะ ไก่ จดหมายหอมมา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 แล้ว ไอ้ ชิมหมูได้ชัดใจ วาด แกมไปค่ะ เอาไปทอดนะ เชิญ ให้หัวไก่ จะตาม น่ากินตาเลย ใจน่ากินนะ ห้าตัวนะ นี่นะ ทำหินหัวนะ หัวมันโถม หัวมันชอบหินหัวเลย หัวได้ ชอบกินไก่ ไม่อาหารหน้าหรอวะ แล้วก่อน แล้วกันแล้วกัน แล้วกัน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  ตาแบบ หา เยอะ แน่นอนเลย เออมันไม่ได้ อะไรได้เลย เดี๋ยว เอาพี่นะ มันถูก เอ้ยอะไรมัน เอ้ย นี่มันแหละ เอาไป อะไรไม่ใช่แบบนั้นนะ ไอ้ตัง อันนี้ตังเอ้ยเอ้ย เธอไปเหรอ
ได้ผู้หญิง เป็นนาเจอล่ะได้นั่นน่ะ
เพื่อนเสียเพื่อนเสียนั่นอะไรอ่ะ ไปตรงไหนอ่ะ เอ้ยไม่ชิจ้า เอ้ย ใครล่ะ